เอาความรู้สึกเลยค่ะทะยานสู่150 ล้านแล้วค่ะอิงฟ้า
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็เหนือความคาดหมายของเรา แต่จริงๆเราก็อยากเห็นภาพยนตร์วิมานหนามไปให้ได้ไกลที่สุดนะคะก็ยังแอบหวังว่า feedback จากที่ถ้าได้ฉายจากประเทศเพื่อนบ้าน ก็จะรอดูว่าจะแบบเป็นยังไง
อ่า เจมาลูก
ครับผมก็เหมือนกันคือจริงๆเราก็จริงๆพวกเราทุกคนแหละไม่ได้คิดว่าแบบหนังมันจะไปไกลขนาดนี้แหละเราก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ขอบคุณที่แบบจริงหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่อาศัยกระแสการบอกต่ออย่าง แบบที่ทุกคนแบบบอกต่อกันอย่างรุนแรงอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าพอเหมือนเขาไปดูกันมาแล้วเขาก็
อืม
รีวิวกันอะไรเงี้ยเราก็อ่านตลอดแล้วรู้สึกว่าเออขอบคุณมากๆที่เหมือนอีเวนต์แฟนคลับพวกเราเองนะก็ยังแบบช่วยกันแบบโปรโมทอะไรเงี้ยเออแล้วก็มาทำให้หนังแบบเติบโตขนาดนี้ก็รู้สึกขอบคุณมากแล้วก็ผม happy มาก
อ่ะเก่ง
เก่งก็รู้สึกดีใจมากๆครับเก่งว่า100 ล้านหรือ150 ล้านเก่งว่ามันเป็นรางวัลสำหรับทีมงานทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าทีมงานเบื้องหลังทุกคนผู้กำกับทุกคนเก่งว่ามันเป็นกำลังใจที่ ผู้กำกับหรือทีมงานเก่งๆแบบนี้จะได้ทำงานทำผลงานดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆครับใช่ใช่
การไอ้แต่ละช็อตแต่ละซีนในหนังได้รับการพูดถึงอยู่เยอะมาก ในฐานะแสดงเป็นไงบ้างอะคะ
เราก็รู้สึกดีเนาะที่เขาตัดเรามาเป็นมีม <laughs> เออแล้วมาใส่คำพูดอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> ผมเห็นไอ้มีมที่อะไรนะที่มีน้ำมีเลือดอ่ะ
อ๋อเออแบบว่าวันนี้เป็นไงบ้างก็ยังไหวเงี้ย
อ๋อ
ก็ยังไหวอยู่
ของพี่ <laughs> มีผมเองไปเออจริงๆแบบเรารู้สึกดีเรารู้สึกดีไม่ว่ามันจะออกไปในแง่มุมไหนอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบมันพอ
เรื่อยๆเรื่อยๆ อืม
เขาแบบรู้สึกกับซีนใดซีนหนึ่งนั่นหมายความว่าหนังเรา accomplish หมายความว่าหลังเรา complete ในหน้าที่ของนักแสดงว่าเออแบบ เผลอมันแบบติดอยู่ในใจทุกคนอะไรเงี้ย
อิงฟ้าเป็นไงบ้างครับ
ค่ะจริงๆก็ ดีใจที่จริงๆหนังอะมันไม่ได้คนไม่ได้ดูไม่ได้แกะรหัสแค่เรื่องของ ความสัมพันธ์ในตัวละครแต่ว่ามันมีเรื่องของสิ่งที่มันสะท้อนสังคมด้วยอย่างเช่นจังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือหลายๆจังหวัดแล้วคนพูดถึงเรื่องว่าเฮ้ยจังหวัดนี้ไม่มีโรงภาพยนตร์ให้ได้ดูหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นแรงกระเพื่อมที่แบบว่าคนพูดต่อกันต่อกันว่าอยากไปดูเรื่องนี้หรือหลายๆคนที่แบบอยากไปดูแต่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงไม่มีโอกาสได้ดูเขาก็มาแชร์กันอะไรเงี้ยซึ่งหนูเองหนูก็ได้อ่าน feedback หลายๆอันแล้วก็รู้สึกว่าเออดีใจที่แบบคนเขาแกะรหัสที่สิ่งที่ตัวผู้กำกับเบื้องหลังเขาก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่
น้องเก่งเองก็มีซีนที่ถูกพูดถึงเยอะในหนังเรื่องนี้แกเป็นไงบ้าง
ครับผม ก็รู้สึกดีใจมากๆครับประเด็นที่เก่งสนใจมากๆคือประเด็นเรื่องชายขอบครับด้วยความที่พี่เก่งเป็นอยู่ในพื้นที่ห่างไกลด้วยจังหวัดพะเยาเป็นพื้นที่แบบแทบจะเป็นจังหวัดที่เป็นทางผ่านระหว่างเชียงรายกับเชียงใหม่เลยอะไรแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลมากๆแล้ว อย่างแม่ฮ่องสอนนะก็เป็นประเทศเป็นโทษครับเป็นจังหวัดที่แบบห่างไกลมากๆเป็นจังหวัดที่มีรายได้น้อยมากๆเลยถ้าเทียบกับสถิตินะครับแล้วก็ เห็นพี่ๆแฟนคลับบอกว่าแบบมันใช่เลยนี่คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนจริงๆอะไรแบบนี้ซึ่งทีมงานแบบ
ค่ะ
research มาดีมากๆเลย
อ่ะกับอิงฟ้าล่ะคะฉายานางเอกร้อยล้านตอนนี้ค่ะ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถึง 100 ล้านนี่สำหรับหนูจริง ๆ มันไม่ได้ง่ายเนาะมันก็ยากมากๆสำหรับคนคนหนึ่งซึ่งจริง ๆ ก็ต้องขอบคุณทาง GDH ที่เขาเห็นแบบว่าศักยภาพของเรารวมถึงนักแสดงทุกคนทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังที่เราไปด้วยกัน รู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกดีใจคนเดียวอะรู้สึกว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกับเราที่มันภูมิใจแล้วก็หนังเรื่องนี้คืออย่างที่บอกไปถ้าได้ฉายไปประเทศเพื่อนบ้าน เราก็เหมือนเป็นตัวแทนของคนไทยอะที่ผลิตผลงานออกมาแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันตีแผ่ทั้งเรื่องของเพศสภาพ เรื่องของสังคม เรื่องของความสวยงาม แล้วก็อารยธรรมต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะได้ทำให้ ทั้งตัวแฟนคลับคนที่ support เราทั้งแฟนคลับของแต่ละคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาน่าจะภูมิใจไปพร้อมๆกันด้วย
อ่า มันรู้สึกไงคำนำหน้าคำนี้รู้สึกไงบ้างนางเอกร้อยล้าน
ก็ดีใจค่ะก็ดีใจก็โหเหนื่อยมาเยอะเนาะแล้วก็เราก็เจอคำสบประมาทมาก็เยอะ แล้วก็ไม่เคยที่จะแบบไปตอบโต้อะไร แต่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือความสำเร็จที่เราเอามาตอบกลับได้อย่างแบบ
อ่า อ่า
มันก็สะใจดีสะใจสะใจ
ให้ผลงานเป็นตัวตอบ
เจพี่เจเองก็พระเอกร้อย
เจฟล่ะคะ
ครับ
ล้านเหมือนกันนะ
พระเอกร้อยล้านค่ะ
ก็ จริงๆก็รู้สึกว่าแบบ เออ มันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของใครหลาย ๆ คนด้วยไงอย่างเราสามคนตรงนี้ก็คือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพวกเราเลย
อ่า
แล้วก็พี่บอสเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ยที่แบบ ได้ลองทำสิ่งนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันคำว่า100 ล้านมันเหมือนเป็นการบอกว่าแบบงานของเราอ่ะมันได้แผ่กระจายไปให้คนที่แบบไม่รู้เป็นใครด้วยมาซ้ำมาดูอะไรเงี้ยแล้วโดยที่มันเป็นงานที่เราแบบตั้งใจมากๆก็รู้สึกว่า มันก็เป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆกับการที่มันไปไกลขนาดนี้โดยเฉพาะมันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยนะครับผมก็รู้สึกดีแล้วก็หวังว่าหนังมันจะทำให้ใครหลายคนได้แบบ message อะไรบางอย่างที่เราใส่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแล้วก็คิดว่าหวังว่ามันจะไปไกลออกจากประเทศนี้ไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
น้องเก่งเองก็มีส่วนที่จะทำให้หนังเรื่องนี้สู่ทะยานสู่100
ครับ
ล้านได้
ก็ดีใจมากๆครับก็อย่างที่บอกว่า หลายๆคนเป็นผลงานเรื่องแรกของทุกคนเลยแล้วก็เก่งคิดว่าแบบ โอ้มันเกินฝันมากๆครับแล้วก็เก่งว่ามันคุ้มกับความทุ่มเทที่ทีมงานนักแสดงทุกคน ได้ทำลงไปเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเหนื่อยกันมากด้วยความที่เป็นโลแบบต่างจังหวัดหมดเลยอะไรแบบนี้มันมีการถ่ายทำที่แบบหนักมากๆก็คุ้มค่า
ครับคุ้มค่าอะไรที่เป็นลม
ครับผม <laughs> คุ้มค่าแล้วที่เป็นโล
เอออันจริงนอกจากในไทยแล้วไปฉายที่โตรอนโตด้วยตอนนี้
การเดินทางของ
ค่ะ
เขารู้สึกไงบ้างที่แบบหนังเราได้ไปถึงนู่นละ
วิมานหนามกำลังจะไปหลายประเทศ
โอ้จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่โตรอนโตด้วยจริงๆตอนนี้เรากำลังจะไปฉายที่ Southeast Asia ในบางประเทศด้วยแล้วก็ มีออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ใช่ครับผมซึ่งก็ คือมันก็ไปไกลกว่าที่เราคิดเยอะเนาะแล้วก็เราก็เฝ้ารอ feedback ว่ามันจะเป็นยังไงจากการที่มันได้ไปฉายแล้วมันก็เป็นเกียรติจริงๆ
แต่ส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้น่าสนใจมากคือเพลงประกอบ
ครับผม
เป็นไง
เพราะเพลงดีนะครับเนี่ย นักร้องเขาก็หน้าตาดีนะครับ
หน้าตาดี
ให้พี่เขาเป็นคนพูด
อ๋อให้ครับ ผมล้อเล่นนะแต่จริงๆคือ
คือเพลงนี้เป็นที่กล่าวพูดถึงเยอะมากเจฟ
ครับมันเป็นเพลงหนึ่งที่ตอนแบบ เรา ฟัง ก่อนที่จะไปดูหนัง กับหลังดูหนัง มันแบบให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยเหมือนกัน เราก็รู้สึกว่ามันก็แม้อีเวนต์เราอ่ะพอเราปล่อยเพลงเรามันก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไงแต่ว่าพอวันเนี้ยเหมือนแบบเราได้ feedback ที่แบบล้นหลามกลับมาอะไรเงี้ยว่ามันแบบพอมันทำให้เข้าไปถึงเนื้อหนังมากขึ้นก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในการที่ทำ OST เนี้ยมาเหมือนแบบมัน complete แล้วอะไรเงี้ยในการที่ทำมาแล้วมันต่อกันคนที่ไปดูหนังก็กลับมาฟังเพลงต่อฟังเพลงต่อก็คิดถึงตัวละครกลับไปดูหนังต่ออีกรอบหนึ่งใช่
ก็ดูหนัง อ่ะอิงคำย้อนนิดนึงอิงฟ้ารู้สึกไงบ้างคะที่หนังเราได้แบบ go inter ไปต่างประเทศหลายๆประเทศ
หนูก็ดีใจค่ะเพราะว่าเหมือนเขาก็จะได้เห็นศักยภาพของเราเพราะว่าอย่างส่วนตัวหนูเองเราก็มีแฟนคลับที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านที่จะได้ดูเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เขาก็เฝ้ารอคอยกันเนาะเราก็อยากจะลุ้นด้วยว่าเฮ้ยถ้าภาพรวมมันออกมาแล้วหนังเรื่องนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนเรื่องของรายได้เรื่องของการตอบรับที่ดี
เออ อันจริงจะมีโอกาสแบบเหินฟ้าไปหาแฟนๆที่นู่นไหมแต่แบบทุกคน
จริงๆผมว่าก็น่าจะมีโอกาสนะใช่ครับผมไปเที่ยว
ก็น่าจะมี
เออไปเช็คเรตติ้ง
<laughs> อ๋อไปดูไป
อ่า
เจอทุกคนอะไรเงี้ยเพราะเชื่อว่าเราก็อยากเจอแหละครับ <laughs> โอเคครับไปต่อ
วันนี้มันรายได้มันถึง110 ล้านแล้วไม่น่าจะเกินกลางนี้น่าจะ150
ครับ
ล้าน
ครับผม
มันเป็นไงบ้างฮะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวถึงกลางเดือนนี้150 ล้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือจริงๆเรา แค่ไม่ว่ามันจะเท่าไหร่ต่อให้มัน100 ล้านหรือ150 ล้านอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการบอกมากกว่าว่า รีเพย์กลับมาที่ทีมงานนักแสดงทุกคนว่าแบบ เหนื่อยความเหนื่อยของเรามันคุ้มค่าแล้วนะ
เออ
แล้วก็หนังมันได้ไปไกลขึ้นแล้วนะอะไรเงี้ยผมว่าไม่ว่าจะเป็นหลักเท่าไหร่ตอนนี้เรา happy มากแล้ว
แต่ว่าสิ่งที่เราแบบดีใจไปมากกว่านั้นก็คือเหมือนเรื่องเนี้ยตอนแรกเราอ่ะก็มีคุยกันกับทางทีมงานว่าเอ๊ะเราจะทำไงให้คนต่างจังหวัดเขาเข้าถึงเนื้อเรื่องแบบนี้เพราะเรากลัวว่าอาจจะเป็นแค่แบบคนกลุ่มใหญ่หรือเฉพาะกลุ่มที่จะเข้าใจพล็อตเรื่องของวิมานหนามหรือเปล่าแต่ว่าเรามาดู
ครับ
feedback ยอดรายได้อะไรเงี้ยที่เป็นแบบของกรุงเทพและปริมณฑลเชียงใหม่โอเคในจำนวนที่เราโอเคแล้วแหละแต่ว่าสิ่งเหนืออื่นนั้นคือที่ดีใจคืออีกจำนวนที่เยอะมากๆก็มาจากทั่วประเทศที่เป็นต่างจังหวัดซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราว่าเราทำสำเร็จแล้วที่ทำให้มันแบบว่าเรื่องนี้เข้าถึงคนได้ทั่วประเทศจริงๆเลย
ครับ
คืองานอดิเรกของผมคือการเช็คโรงทุกวัน
เช็คโลก
ว่าเต็มไหมเหรอ
ใกล้ๆเวลาบ่ายโมงเข้าไปดูสิ
เออ
ดูทุกจังหวัดอ่ะ
เอาคือตอนนี้ว่างปุ๊บเช็คเลย
ว่างปุ๊บเช็คเลยผมอยากดูว่าเป็นยังไงบ้างเขาแบบได้เข้าไปดูหนังเราไหมหรือจังหวัดไหนอ่ะจังหวัดนี้โอเคโอเคอะไรเงี้ยครับผม
อืม
เออ
ก็แบบรู้สึกดีมีความสุขทุกครั้งที่ได้เช็คโรง
เออ
ครับผม
อ่ะจริงอยากให้ฝากเหมือนละกันใครที่แบบว่ายังไม่ได้ไปดูหรืออยากแบบจะน่าดูดีไหมอย่างเงี้ย เออหนังนี้น่าดูเพราะอะไรแต่ทำไมต้องดูเรื่องนี้
ใครก่อนดี
ให้เก่งก่อน
ไอ้อ่ะ
ได้ครับ ก็ขอฝาก <laughs> อะไรขอฝาก
เช้าอยู่เช้า
เช้าอยู่
เช้า
ค่ะ
เช้าอยู่เช้า
เช้าเช้าลิ้น
แฮ่
อยู่
มันพันแห่แห่
แฮ่
ก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องวิมานหนามด้วยนะครับ ก็รับรองว่าทุกคนจะลุ้นไปกับทุกตัวละครครับผมแล้วก็มีอีกหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจที่ทุกคนได้ตกตะกอนนะครับ ถ้าดูหนังเรื่องนี้จบครับผม
อืมอิงฟ้าล่ะคะไม่ต้องดูเรื่องนี้
ครับอิงฟ้าจ้ะ
เดี๋ยวก่อน
ขอคิดก่อน
ก็ขอบอก ครับผม ครับผมก็จริงๆจริงๆ เดี๋ยวเราก็ขำ คือเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่แบบว่า ตั้งแต่ต้นจนจบอะผมรู้สึกภูมิใจทุกนาทีของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยแล้วก็คือเชื่อว่าทุกคนเข้ามาดูอะจะได้อะไรบางอย่างกลับไปแน่นอนอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าจริงๆแล้วอะคือเปิดใจเข้ามาดูเลยแบบว่ามันจะเป็นโลกหนึ่งที่เราไม่สามารถหาได้จากที่ไหนแล้วมันเป็นโลกใบหนึ่งที่ถูกสร้างมาแบบอย่าง detail มากๆโดยทีมงานเขาแบบ ทุกๆฉากทุกๆบ้านทุกๆ detail มันหาไม่ได้ที่ไหนแล้วอะแล้วมันเป็นเหตุผลว่าหลายๆคนแบบกลับไปดูซ้ำเพราะว่าเราหาตัวละครเหล่านี้เราหาโลกแบบนี้มันไม่ได้ที่ไหนแล้วเราคิดถึงพวกเขาเราคิดถึงสถานที่อย่างเงี้ยเราก็จะกลับมาสู่ตรงนี้ตลอดอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนจะแบบได้อะไรบางอย่างแล้วก็หลงรักในมวลความเป็นแบบไทยความเป็นแบบ ความเป็นแม่ฮ่องสอนความเป็นสุเทียนที่มันเป็นแบบไทยมากๆอะไรเงี้ยผมก็อย่างเงี้ยฝากหนังเรื่องนี้แล้วก็เพลงประกอบด้วยครับผมเหมือนวิวาครับ
อ่า ไปอิงฟ้าแล้วค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนได้มาดูศิลปะการทำ
ผมจะไม่เล่นอันนั้นเลย ผมขอบอก
หยุด
โอเค
ก็ เมื่อกี้พูดว่าอะไร อยากให้ทุกคนมาดูศิลปะการทำภาพยนตร์ของพี่บอลแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านรวมถึงศิลปะการแสดงของพวกเราที่เราสร้างตัวตนขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นทองคำเป็นพี่เสกเป็นจิงนะหรือว่าเป็นแม่แสงซึ่งเราเชื่อว่าจริงๆการใช้ชีวิตมีคนแบบนี้อยู่บนโลกจริงๆแล้วก็อยากให้เรื่องนี้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งอย่างเรื่องของรายได้เรื่องของสถานที่เนาะที่อยากให้คนได้รู้จักจังหวัดแม่ฮ่องสอนมากขึ้นรวมถึงเนื้อเรื่องที่อยากจะพาอย่างที่เจฟบอกคือไปอยู่ในโลกของวิมานหนามที่
ครับ ครับ
เราพยายามที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นภาพสะท้อนหลายๆอย่างในสังคมที่มันเกิดขึ้นจริงๆซึ่งเรื่องนี้พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆแบบมากๆจริงๆในการถ่ายทำรวมถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนอยากฝากวิมานหนามที่ตอนนี้เราก็ทะยานสู่150ล้านเกินความฝันของพวกเราแล้วแหละแต่ก็รอดูได้แต่รอดูว่าเอ๊ะจะไปได้ไกลสุดเท่าไหร่
ใช่ ใช่
ที่ไหนเนาะแล้วก็ฝากด้วยละกันถ้าสมมติว่ามีแบบว่า
ครับ
feedback ที่คนดูแล้วแบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงอยากให้ทุกคนแบบช่วยกันแชร์แล้วก็จะรออ่านรอดู feedback กันว่าทุกคนชอบมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยเหมือนทุกแต่จริงๆทุกตอนนี้ทุกวันนี้ก็โอเคแล้วค่ะ
บอกต่อ ใช่ ครับผม ก็เพลินมากถ่ายเพลินมาก
ก็เพลินถ่ายไป
ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
<laughs>
อืม ครับ โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไอเสด็จนะคะ